ครับก็ ความหอมความเห็นเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมนุษย์นะครับ แต่ สิ่งที่คนชอบก็คือความหอมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหอมดอกไม้ หรือหอม ความรักอะไรก็แล้วแต่ หอมชื่อเสียงหอมบทกวี วันนี้ก็จะมา นำเสนอบทกวีที่มีชื่อว่า หอมกลิ่นดอกรัก ฟังดูว่าเป็นอย่างไร หอมเอยหอมดอกไม้ กลิ่นละมุนอุ่นไอ อวลอายหอม หอมดอกนี้หอมดอกนั้น ฝันดมดอม ดังแมลงไต่ตอมดอกไม้งาม มวลบุปผามาลีฤดีชื่น หลากสีสันวันคืนเริงรื่นถาม แต้มฤทัยไหลหลั่งทุกโมงยาม สานสัมพันธ์หวั่นหวามรุกลามใจ ดอกไม้ยิ้มปริ่มฝันกระสันรัก เฝ้ารุมล้อมทายทักอยู่ใกล้ๆมาเคลียคลอตราตรึงซึ้งทรวงใน เกื้อการุณอุ่นละไมหวั่นไหวละเมอ ดอกไม้สาวคราวแรกรุ่นละมุนหวาน รินหล่อเลี้ยงดวงมานเบิกบานเสมอ ฝันพริ้งพรายจากใจคราได้เจอ ย้อมฤดีคลี่เสนอบำเรอฤทัย หอมเอยหอมกลิ่นดอกรัก แจ่มจรุงมุ่งสมัครรสรักใหม่ ขอเพียงแยแสดูแลใจ ทุ่มเทให้ทุกอย่างเคียงข้างเธอ